เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะผมไม่เคยกดเลย แย่แล้ว นี่อะไรกันเนี่ยเจ้า อ๋อเปิดเพลงไม่ได้ด้วยเพิ่งรู้ เปิดไม่ได้เหรอครับ มันแบบว่า แย่แล้ว แย่ ผมต้องพูดอะไรวะ แย่แล้วต้องพูดอะไรดีเนี่ย คือประเด็นผมคิดว่าแบบว่า ก่อนกดไลฟ์มันจะแบบ มีให้ยืนยันหรือไม่ยืนยันอะไรเงี้ยแบบแน่ใจหรือเปล่าว่าจะไลฟ์ กดปุ๊บแม่งไลฟ์เลยก็เลย งง งงเลย แล้วมัน รอสักสองแสนคนเนี่ยเดี๋ยวจะ เล่าอะไรให้ฟังนะครับ จริงๆควรนอนไหม ผมว่าควรนอนไหม ไลฟ์มัน delay นานแค่ไหนวะเนี่ยแบบไม่มีใครพิมพ์ถามอะไรเลย เพลงดังแล้วปะ เฮ้ยมันมี คิดถึงพี่พร้อมไหมเหรอ บอกได้เลยว่า ไอ้พร้อมอีกแล้วเหรอวะทำไมต้องคิดถึงมันครับ แฮชแท็กหยิ่นคิมไม่ใช่ได้เลยว่ะอันนี้คือ มันต้องปิดเพลงเหรอ งั้นเราควรเปิดเพลงอะไรดีวะที่มันแบบ ดูงงๆเพราะว่าไลฟ์เนี้ยมันทำไมมันเต็มไปด้วยความงงวะเนี่ย เอาเออเพลงซีรีส์นี่หว่าถึงจะไม่โดนโอเค อยากโดนเพลงซีรีส์ฟ้องวะ ฟ้องผมหนักๆนะครับผม enoflove เช็ดดิ อ้าวเพลงซีรีส์ผมก็โดนฟ้องเหรอวะ จริงจริงจังปะเนี่ย โดนจริงไหมเนี่ยอันนี้สงสัยจริงนะเนี่ยแบบว่าถ้าถ้าคือถ้าเปิดแล้วมันจะโดนเหรอ งงว่ะ งั้นทำอะไรได้บ้างอะ ว่าผมควรนอนเปล่าวะ พี่ยินกับพี่วีต่างกันไหมคะ เป็นคำถามที่น่าสนใจครับผม ตอนนี้ก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่าที่เล่นไปนี่คือ ผมเล่นเป็นใครวะ ตัวเองปะ เธอไม่ต้องการ นอนแล้วดีปะครับว่าไปนอนดีกว่าเนาะ เออใช่ใช่ ได้แล้วได้คอนเทนต์แหละ มีเมื่อกี้คนพิมพ์เรื่องท่านั่งใช่ไหมฮะ พอไลฟ์มัน delay ก็ไม่รู้จะคุยกับใครเลยวะอ๋อที่ผ่านมาคือพวกที่ไลฟ์นี่มันคือมันคุยกับตัวเองใช่ป่ะเพิ่งรู้นะเนี่ย ทำได้ไงวะ ไลฟ์นี้ก็จะดูงงๆว่ะ <laughs> งงจ้าด ทำอะไรดีอะ โอเคเราต้องเราต้องคุยกับตัวเองก่อนเพื่อที่เขาจะพิมพ์มานะครับ ถ้าเกิดคุยเรื่องท่านั่งเนี่ย เออ เล่าไงเดีย พอมันไม่มีคนถามเราแม่งงงๆอ่ะ อ่านเม้นต์ ไลฟ์กับพี่พร้อมสิ ผมเลยว่าผมควรไปนอนวะนอนดีกว่าเนาะ ไอ้ที่มันดีดๆขึ้นเรื่อยๆนี่เขาเรียกว่าเม้นต์มาทุกคนหรือว่ามันหรือว่ามันคือ คำถามวะ หรือรู้อะไรบ้างเนี่ย อ๋อโอเคมันคือเม้นต์ได้เหมือนเหมือนว่าผมต้องรอทุกคนพิมพ์ตอบมาก่อนน่ะถึงจะคุยกันได้ โอเคผมจะมาเล่าเรื่องท่านั่งดีกว่า เอ่อ จริงๆคือมันไม่มีอะไรอะแล้วทุกคนให้ความหวังที่แบบผมไม่กล้าเล่าแล้วอะ มันแบบบางคนก็พิมพ์มาว่าอะไรนะ จังหวะนั้นกำลังคิดถึงมาร์กอยู่แน่ๆเลยแบบว่า มันแบบ มันมันลึกซึ้งขนาดนั้นเลยเหรอวะ ก็เลยไม่กล้าเล่าแล้วว่าถ้าจริงๆแล้วมัน ทุกคนวาดวาดฝันว่ามันคือพระอาทิตย์แต่จริงๆมันคือหลอดไฟแล้วก็ เขินอยู่นะ ผมเปิดเพลงจนตัวเองจะไม่ได้ยินแล้วทำไมทุกคนได้ยินวะ หูทิพย์ปะเนี่ย เล่าดีกว่า ก็เรื่องท่านั่งใช่ไหม ถ้าถ้าสังเกตกันดีๆท่านั่งมันจะแบบ มันจะเก่งเป็นพิเศษใช่ปะซึ่งจริงๆแล้วผมบอกเลยว่าผม ไม่ได้เก่งนะแต่ว่า ไม่ได้เก๊กด้วยเออโดนด่าบ่อยมากเลยว่าจะเก๊กอะไรนักหนาเนี่ยแบบ เลิกเก๊กได้แล้วคุณไม่คือผมไม่ได้เก๊กเว้ยถ้าถ้าถ้าเข้าใจ อ้าวค้าง ถ้าเข้าใจสถานการณ์ตอนนั้นก็จะแบบว่า อะไรวะเนี่ย คือสถานการณ์ตอนนั้นมันแบบ คือทุกคนเข้าใจป่ะว่าเก้าอี้ผมพังคนเดียวอะไอ้ที่นั่งเรียงกันกี่คนวะ เออนั่นแหละนั่งแทบทุกคนที่ ที่เขานั่งกันอยู่อะ มีเก้าอี้ผมคนเดียวที่มันพังอะคือปกติส่วนมากเก้าอี้มันเป็นแบบนี้ใช่ปะ ที่มันแบบพิงหลังได้อะ แต่ว่า คือเก้าอี้ผมถ้าเกิดผมพิงไปปุ๊บมันจะแบบ มันจะหงายหลังทันทีเลยทำให้ผมพิงไม่ได้ไง แล้วถ่ายซีนหนึ่งมันไม่ใช่นานๆนะมันก็เลยแบบ คือผมต้องนั่ง นั่งอย่างเงี้ย นั่งแบบ อย่างเงี้ยเป็นเป็น ครึ่งชั่วโมงได้ป่าวะ ทำให้มันแบบ คือถ้าเกิดผมหลังไปแตะเก้าอี้ปุ๊บคือ คือมันไม่หงายหลังอะแต่ว่าเก้าอี้มันเหมือนเยลลี่อะที่แบบ ยังไงอะ ถ้าไปโดนปุ๊บมันจะเอนไปอย่างเงี้ย นิ้วก็ไม่ได้ออนด้วยนะ เอนไปแบบเออมันเออพังอะแหละ ภาพที่เห็นมันก็เลยแบบว่า ผมดูแล้วยังขัดตาเลยว่าแบบ มันเป็นอะไรวะคือจริงๆผมลืมฉากนั้นไปแล้วนะว่า เก้าอี้มันพังด้วยซ้ำอะ แต่พอเห็นท่านั่งแล้วมันแบบ เฮ้ยมัน มันเป็นบ้าอะไรวะทำไมมันต้องนั่งอย่างนั้นวะ แล้วก็ อ๋อเออเออเออเข้าใจแล้วเก้าอี้แม่ง เออเก้าอี้มันพังอ่ะจะไม่ใช่ความผิดผมนะครับ เรื่องกระซิบก็เช่นกันนะครับไม่ได้ตั้งใจกระซิบนะครับไม่ใช่ดิ ไม่ได้ตั้งใจพูดอย่างนั้นนะครับผมอยากพูดให้มันเป็นกระซิบอยู่แล้วนะครับ คือคนเรามันจะบ้าอะไรขนาดที่แบบว่า เขานั่งอยู่ข้างหน้าเราเราจะพูดว่าแบบเฮ้ย กูว่ามันชอบมึงแน่ๆเลยว่ะ ผมว่าผมไม่ซื่อบื้อขนาดนั้นนะมันมัน มันซื่อบื้อไปหรือเปล่าวะกูว่าไอ้บาไอ้มาร์คชอบมึงว่ะ ถ้าผมเป็นมาร์คผมจะหยิบ หมูชาบูเฟี้ยงใส่หน้าแม่งเลยพร้อมน้ำจิ้มให้แสบตาเลย ชอบบ้าอะไรล่ะ ทุกคนแบตผมเหลือ อีกไม่มีนาฬิกาเอ่ออีก อีก อีกหกนาทีไปแล้วนะครับ นี่คือสรุปผมจบเรื่องเก้าอี้แล้วใช่ป่าวะ ผมถึงไปเข้าเรื่องกระซิบได้นะ เอาเป็นว่าจบแล้วแล้วกันนะ จบแล้วแหละเก้าอี้ เอาเป็นเก้าอี้มันพัง ผมไม่ได้เก่งนะฮะ ฉันไม่มีความหมาย จริงๆผมว่าผมควรนอนแล้วพรุ่งนี้ ตอนนอนก็จะไม่ใช่พรุ่งนี้ดิ ตอนตอนนอนอยู่ก็จะคิดว่าเมื่อกี้ กูทำอะไรลงไปปะ ไลฟ์ได้ไงปะเนี่ย เขินอยู่อะ save live ยังไงผมบอกเลยว่า ผมทำไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองดู พักก่อนแม่บอกให้พักก่อนแหละครับตอนนี้ต้อง ไปแล้วดีกว่าทุกคนไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เอาเป็นว่า ซีรีส์จะออกแล้วนะครับภายในวันที่สิบเอ็ด เมษาเป้าวะเดือนต่อไปอ่ะ เออ สิบเอ็ดเมษาครับ ไม่ใช่คนแรงอ่ะใครวะเนี่ย ฮะ ไปละไปดีกว่าไปแล้วทุกคนบายครับ อีกสักเดือน อีกประมาณสอง ประมาณสองปีเดี๋ยวผมมาไลฟ์ใหม่ ไปละบาย จะไปอย่างช้าๆนะครับ ประเด็นคืองานไม่เสร็จแล้วมาไลฟ์แต่ขำตรงนี้แหละ งานแบบ เจ้านึกถึงเรื่องงานแล้วเครียดว่ะ เออไปละ บายครับ อะไรเนี่ยแน่ใจว่าจะสิ้นสุดไหมสิ้นสุดตอนนี้